สวัสดีครับ FC ทั้งหลายยังอยู่ไหมยังดูอยู่ไหมอาจารย์ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ส่วนใหญ่จะเน้นไปคลิป short วิดีโอสั้นนะครับเดี๋ยวไปจะทำคลิปยาวครับอันนี้เป็นรองเท้าสตาร์ทนะฮะรองเท้าพูม่านะครับนี่นะฮะอากาศมันคืออ้าอย่างนี้นะครับนี่ครับข้างในนี่อ้าหมดนะเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับนี่นะอ้าหมดนะแต่ข้างนี้ก็อ้าเหมือนกันแต่ข้างนี้ติดกาวเสร็จแล้วนะขั้นตอนการทำก็ทำอย่างนี้นะครับนี่นะฮะต้องใช้กาวทานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องเตรียมกาวนะครับ เตรียมแปรงนะครับ สำหรับทานะครับนี่นะครับปิดไป แล้วก็ตักกาวออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการทากาวเลยนะครับทาตรงนี้นะฮะเปิดอย่างนี้เลยทาเข้าไปตามนี้นะครับตามขอบเดิมมันนี่นะ ลากเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับตามขอบเดิมมันเลยนะ ตามไปเป็นลักษณะนี้นะตามขอบมันนะตามขอบเก่าของมันนั่นแหละไม่ต้องจะให้มันเลอะด้วยนะถ้าเลอะแล้วก็จะไม่มีฝีมือเดี๋ยวลูกค้าว่าให้ กาวหมดแล้วก็ตักกาวใหม่ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับสไตล์ของอาจารย์ นี่แหละครับทาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ทาให้ทั่วนะครับนี่นะฮะ ทาให้ทั่ว ตรงกลางนี่ก็ต้องทาด้วยนะนี่ครับ กาวหมดกาวหมดก็ตักกาวเหมือนเดิมตักกาวใหม่ครับ ปากตัวนี้เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปตรงในนี่นะครับ ทาทั้งข้างล่างข้างบนนะครับทาทั้งสองฝั่งนะครับถ้าทาฝั่งเดียวมันจะไม่ติด เพราะกาวยางนี้ต้องทาสองหน้านี่นะครับทาเข้าไปตรงหัวนี่ก็มันก็นะทาให้หมดทาให้ทั่วนะครับนี่นะอ้าวพอทั่วเสร็จแล้วเราก็มาทา ตรงพื้นอีกทีนะครับกาวหมดก็ตักกาวเหมือนเดิมนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็มาทาตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ยตรงนี้นะเราทาไปเลยทาเข้าไปทาให้ทั่วทาแค่นี้ทาเข้าไปเลย ทาให้ทั่วนะครับนี่นะ ทาให้ทั่วเลย หลังจากที่เราทาทั่วเสร็จแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยค้ำไว้นะฮะค้ำเพื่อไม่ให้มันติดให้กาวมันแห้งระเหยครับอันนี้ก็รอไปสัก10 นาทีแล้วก็ค่อยมาติดกาวนะครับ หลังจากกาวมันแห้งได้ที่แล้วเราก็มาทำการติดนะครับเพราะว่ามันแห้งแล้วเราก็ทำไปตามนี้นะครับเอาติดตรงแนวเดิมมันนี่นะครับนี่นะครับติดตรงแนวเดิมนี่นะเนี่ยไล่ไปมันจะมีรอยเดิมเลยนะติดให้มันเป๊ะๆเลยนะครับอย่าให้มันหลวมอย่าให้มันคับนะครับเอาตามเดิมมาเลยนะนี่ครับทำไปตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะตามรอยเดิมมาง่ายๆนะครับอ้าวแตะเบาๆก่อนนะไม่ต้องไปกดแรงมากนะให้มันได้ที่ก่อนแล้วค่อยๆติดนะครับอ้าวพอเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มติดนะครับนี่นะฮะพอติดเราก็เริ่มให้มันได้เข้าที่เข้าทางนะครับ เอาอุปกรณ์เสริมมาอย่างเหล็กแหลมนะช่วยดันเข้าไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็กดตั้งแต่ข้างหน้ามานะครับนะฮะตรงแต่หัวมันนี่เลยนะ ตั้งแต่หัวให้มันได้รอยเดิมเป๊ะเลยนะเสร็จแล้วเราก็มาไล่ทีละข้างนะครับนี่นะฮะเอาตรงรอยเดิมมานะนี่นะครับไล่ไปอย่างนี้นะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้เลย ยัดเข้าไปก่อนนะยัดเข้าไปแล้วให้มันได้แถบเดิมมันนี่นะครับรอยเดิมมันนี่นะติดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้เลยกดเข้าไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวกล้องมันจะสูงไปนิด โอ้ยอย่างนี้นะครับติดเข้าไปอย่างนี้เลยกดเข้าไปให้มันได้แนวเดิมนะครับนี่นะครับให้มันได้แนวเดิมเลยติดเข้าไปอย่างนี้ได้เข้าไปฮะนี่ได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับฝั่งนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามันอันนี้เราก็กดให้มันเปิดอันนี้มันอ้าก่อนนะครับแล้วเราก็ดันเข้าไปตรงรอยเดิมมันนะเสร็จแล้วเสร็จเข้าไปเราก็ไล่ติดไปอย่างนี้นะครับแนวเดิมมันนะอย่าให้มันล้ำอย่าให้มัน คับอย่าให้มันหลวมนะครับให้มันพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับตามสไตล์นี้เลยนะโอเคนะอันนี้ก็เป็นอันว่าติดได้แนวของมันเดิม ติดแนวเดิมของมันหมดแล้วนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มา เราก็มาตอกกับไอ้เหล็กสามขาก่อนนะนี่นะครับเหล็กสามขาแล้วก็สอดเข้าไปนี่เลย นี่ครับโอ้ยขาตั้งมันจะล้มเดี๋ยวนะ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอเราใส่เหล็กสามขาเสร็จแล้วเราก็มาทุบเลยนะครับ นี่นะครับทุบเข้าไปเลย ทุบให้ทั่วนะครับบริเวณที่เราทากาวเมื่อกี้นะที่เราติดตะกี้ให้มันแน่นๆนะครับแล้วเราก็มาทำการเย็บทีนึง ทุบๆเข้าไปอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็มาทำการเย็บนะครับก่อนจะเย็บทำอย่างนี้นะอันนี้ได้ใช้ด้ายไนล่อนนะครับเบอร์12นะครับให้ตอนนี้ปลายเชือกอย่างนี้นะให้มัดอย่างนี้นะครับให้มัดอย่างนี้หนึ่งทีนะครับนี่ครับนับมัดให้มันเป็นปมอย่างนี้นะครับเห็นไหม เป็นปมอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะก่อนจะเย็บเราต้องเอาพื้นในนี่ออกก่อนนะเนี่ยห้ามเย็บทับเนี่ยเอาออกก่อนเลยนะพื้นในนี่นะห้ามเย็บทับนะถ้าทับแล้วลูกค้าจะไม่มาต้องเอาออกทุกครั้งก่อนจะเย็บเราก็เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับ แทงเข้าไปเลยนะครับ แทงเข้าไปอย่างนี้เลยนะ แทงเข้าไปตรงๆนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้นะครับก็เราเอาประมาณ2รอบ ได้ที่เราจะไว้ข้างนอกเราต้องเอาหมุนรอบอย่างนี้2รอบนะครับนี่นะครับ ต้อง2รอบนะถ้าไม่ถึง2รอบถ้ามือใหม่นี่จะเย็บไม่ได้แต่อาจารย์ใช้แค่รอบครึ่งนะแต่มันจะพอดีเป๊ะเลยนะแต่ว่าถ้ามือใหม่อาจารย์แนะนำให้2รอบนะสำหรับวัดข้างนอกวัดอย่างนี้นะครับ นี่ก็คล้องได้ออกมาอย่างนี้นะครับ โอ้ย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงอย่างนี้ฮะอันนี้มันจะเป็น2เส้นใช่ไหมฮะเนี่ยมันจะเป็น2เส้นนะเราก็ดึงให้ยาวเลยนะดึงให้ยาวอย่างนี้เลย ดึงให้ยาวเลย ดึงให้ยาวเลยนะเสร็จแล้วเราเอามาวัดที่2รอบนะนี่นะวัด2รอบแต่อาจารย์ กะพอดีแล้วครับอาจารย์จะใช้ประมาณรอบครึ่งแต่ไม่ต้องทำตามอาจารย์นะถ้ามือใหม่ต้องเอา2รอบเลยหมายถึงว่าเส้นเนี่ยเส้นนอกเนี่ยเอาหมุนรอบอย่างเงี้ย2รอบ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำอย่างนี้นะเราก็แทงความที่ห่างก็ไม่ถึง1เซนเหมือนเดิมนะครับอย่างนั้นแทงเข้าไปอย่างนี้เลย แทงอย่างนี้แทงอย่างนี้เข้าไปแทงอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนะเอาเกี่ยวเข็มออกมานี่นะเกี่ยวเข็มแล้วเราก็เอาอย่างเงี้ยเอานิ้วเนี่ยดันพอจับตรงนี้นะแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมาอย่างนี้นะ มันจะเหนียวหน่อยนะมันแข็งยากหน่อยนะเอาดึงเข้ามาเป็นอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ ดึงอย่างนี้ ดึงขึ้นถ้าเป็นห่วงอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับอันนี้จะเย็บแพ็คคู่นะครับก็อันนี้มันมี2เส้นนะเห็นไหมมันมี2เส้นนะครับเราก็เอาสอดห่วงอย่างนี้เลยนะอันนี้จะทำแบบช้าๆเลยนะครับ เราก็ทำอันนี้มันเป็นห่วงเยอะมาก อันนี้มันเป็นด้ายไนล่อนนะแต่ถ้าจะให้ง่ายดีที่สุดก็ได้ PE นะครับที่อาจารย์สั่งมันยังไม่มานะครับ มันยังไม่มาอาจารย์ก็จะใช้อย่างนี้สอนไปก่อนนะครับนี่นะครับมันจะมี2เส้นอย่างนี้นะนี่ครับเสร็จแล้ว ให้เอาวางคู่อย่างนี้เลยนะแนบเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับนะแนบเข้าไปข้างหน้าแล้วเราก็ดึงเส้นไหนนี่นะเนี่ยดึงเส้นไหนนี่นะดึงเส้นไหนเนี่ยดึงเข้าไปอย่างนี้เลยค่อยๆดึงนะอย่างนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงเข้าไป ดึงอย่างนี้นะครับแต่มันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเรียงกันนะว่า มันไม่เหมือนด้าย PE นะครับนี่นะครับดึงให้สุดอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เริ่มแทงต่อไปนะครับความที่ห่างก็ไม่ถึง1เซนเหมือนเดิมนะครับยังไงแทงกันไปอย่างนี้นะ แทงงี้แทงงี้เสร็จแล้วเราก็พยายามดึงไอ้คล้องด้ายออกมาเงี้ยดึงเข็มออกมาเงี้ยนะเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นห่วงงี้เสร็จแล้วก็เอาข้างหน้ามันก็ไม่ยากนะครับตรงนี้นะเราพยายามแยกให้มันเป็นเส้นใครเส้นมันนะครับไม่งั้นมันจะซ้อนกันมันจะทับกันนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงงี้นะครับนี่นะครับค่อยๆดึงอย่างนี้ไปนะดึงเข้าไปปุ๊บพอมันจมเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่จะให้สวยต้องใช้ด้าย PE เพราะว่าอาจารย์สั่งแล้วมันยังมาไม่ถึงอ่ะอาจารย์ก็เลยใช้อย่างนี้ก่อนเพราะว่างานมันมาอย่างนี้นะครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะก็ไม่ยากหรอกครับทำอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็เอา เนี่ยทำอย่างเงี้ยสองเส้นเนี่ยสองเส้นเนี่ย เอาเรียงกันอย่างนี้แล้วก็พาดไปข้างหน้าอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงอย่างนี้นะค่อยๆดึงเข้าไปอย่างนี้ค่อยๆดึงให้จมเลย ดึงเนี่ยพอดีพอดีนะให้มันตึงนิดๆนะเนี่ยเดี๋ยวก็ดึงให้จมอย่างนี้นะดึงให้จมอย่างนี้เลยปุ๊บโอเคถ้าอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่ อาจารย์จะไม่ใช้ตัวนี้ละ นี่นะอาจารย์จะไม่ใช้ตัวนี้ไอ้ด้ายเนี่ยว่าอาจารย์จะประหยัดได้ไง เพราะว่าด้ายสีดำนี่มันจะแพงกว่าสีขาวอาจารย์จะตัดเลยนะอาจารย์จะตัดให้มันเหลือเศษนิดหน่อยอย่างนี้นะ มันเสร็จยาวๆนิดหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วอาจารย์จะไม่ใช้ละอาจารย์จะพันไว้ เสร็จแล้ว อาจารย์จะไม่เอาละอาจารย์จะใช้ด้ายนี่นะครับสีขาวไนล่อนไม่ใช่นะ เนี่ยอาจารย์จะใช้สีขาวเบอร์15นะนี่นะเบอร์15เบอร์15เสร็จแล้วก็ให้ทำอย่างนี้มัดอย่างนี้ทีนึงนะ มัดอย่างนี้ทีนึง เพื่อให้มันเป็นปมมันจะได้ล็อกข้างในมันจะได้ไม่หลุดนะครับมัดอย่างนี้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็มาแทงเข็มต่อไปเลยความที่ห่างก็ไม่ถึง1เซนเหมือนเดิมนะทำอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับสอดคล้องเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ ทำสอดห่วงอย่างนี้เสร็จแล้วก็เราไอ้สองเส้นเนี่ยเราก็ให้มัน อันนี้หน่อยนะ ให้มันห่างๆหน่อย แยกเส้นจะให้มันทับจะให้มันขี่กันนะครับนี่ครับเดี๋ยวทำตรงนี้ให้ดีหน่อยเพราะมันเป็นได้อย่างนี้มันมีเกลียวมันจะยุ่งหน่อยนี่ครับถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ค่อยดึงอย่างนี้นะครับ ดึงเข้าไปปุ๊บ โอ้ยดูสิพลาดท่าไปแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไร อาจารย์ดึงแรงไปนิดหนึ่งเดี๋ยวดึงนี้นี่คืนกลับหน่อยนึง โอ้ยดึงไม่ไหวแล้วเดี๋ยวใช้คีมช่วยก่อน พอดึงเสร็จอย่างนี้เราก็สอดห่วงไปเลยสอดห่วงเข้าไปอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ทำสองเส้นเนี่ยแนบเข้าไปข้างหน้าเพราะนี้พอเย็บแพ็คคู่อยู่แล้วอย่างนี้นะครับ พอจมเสร็จแล้วต่อไปเราก็เย็บตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับความที่ห่างก็ไม่ถึง1เซนเหมือนเดิมนะเย็บให้ชิดขอบเลยนะเพราะว่าพวกนี้จะเซาะร่องไม่ได้พื้นมันบางแบบคมมีดเลยนะฮะนี่นะสตาร์ทรุ่นพวกนี้มันจะบางมากเลยเป็นลักษณะนี้นะฮะเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จับได้สองเส้นให้ตึงอย่างเงี้ยเอามาแนบไปข้างหน้าแล้วก็ดึงให้ลงจมอย่างนี้นะครับนี่นะครับเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเสร็จนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเสร็จอีกแล้วนะครับ อีก2เข็มนะครับ ก็แทงอย่างนี้เลยนะครับ แทงเข้าไปจับได้ให้จับอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับคล้องเข็มดึงออกมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไอ้เส้นนี้นะไอ้สอดห่วงนะครับสอดห่วงเข้าไปแล้วก็ค่อยๆดึงให้จมนะครับนี่นะครับ ดึงให้จมเลย อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อีก2เข็มนะครับ อันนี้เข็มที่หนึ่งแทงเข้าไปแทงอย่างนี้ไปเลย แทงเข้าไปครับ แล้วก็คล้องด้ายออกมานี่นะครับ สอดห่วงเข้าไป อันนี้มัดเข้าไปตึงๆอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ดึงด้ายให้จมโอเคนะเสร็จแล้วเข็มสุดท้ายก็แทงรูเดิมนี่นะครับ รูเดิมก็คือรูแรกที่เราแทงไปเมื่อกี้ แทงเข้าไปงี้ แทงเข้าไปลึกๆเสร็จแล้วก็คล้องด้ายออกมา อย่างนี้นะครับคล้องด้ายออกมาดึงให้สุดเลยพอเสร็จแล้วเราก็มามัดนะครับ วิธีมัดก็อย่างนี้นะครับ มันมี2เส้น มันมี2เส้น มัดยากนะเราตัดออกเส้นตัดออกเลยก่อนก็ได้ครับนี่นะครับวิธีมัดก็มัดอย่างนี้นะครับ มัดเส้นเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวนะ มัดเส้นไหนก็ได้ครับมัดเส้นตึงนะตรงสีขาวนี่มัดเส้นตึงเนี่ยมัดอย่างนี้เลยสองทีสองรอบ เนี่ยครับเพราะว่าได้เหลือน้อยเพราะอาจารย์ไว้รอบครึ่งมันจะอยู่ประมาณนี้นะแต่ถ้ามือใหม่ไว้2รอบนะ เนี่ยมัดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ดึงให้จมเลยนะเอานิ้วปิดด้วยดึงให้จมเลยปุ๊บโอเคนะ อย่างนี้ ก็ได้แล้วนะครับแล้วต่อไปเราก็แทงรูเก่าเนี่ยนะครับ ต่อไปเราก็แทงรูเดิมเนี่ยนะแทงเข้าไปรูเดิมเนี่ยครับเพื่อจะมัดอีกทีนึงนี่นะเสร็จแล้วเราก็คล้องด้ายออกมา เสร็จแล้วเราก็คล้องด้ายออกมาอย่างนี้ดึงออกมาเลย อย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงให้สุดนะเสร็จแล้วเราก็มามัดเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว ดึงให้ตึง โอ้ มัดเส้นตึงเหมือนเดิมนะมัดเส้นตึงเหมือนเดิมมัดอย่างนี้มัด2รอบ อันนี้มัดรอบเดียวก็ได้ฮะมัดรอบเดียวก็ได้แล้วก็ดึงเส้นนี้ออกไปดึงเส้นไหนดึงให้ไปจบปุ๊บดึงให้จมเลยโอเคแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแค่นี้นะเสร็จแล้วเราก็มาตัดเสร็จแล้วเราก็มาตัดด้ายออกนะครับ ตัดออกเลย โอเคนะครับตัดออกให้สั้นเลยครับแค่นี้แหละครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไฟแช็กมาแต่งๆแค่นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาตัดเส้นไหนนี้ออกก่อนนี่นะครับ ตัดออกอย่างเงี้ย ตัดเป็นอันว่าครับเป็นอันว่าแค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเย็บเสร็จ สรรพเรียบร้อยแล้วดูรายละเอียดก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่นะครับเป็นแพ็คคู่แต่ว่าดูแล้วมันแยกไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่ามันเป็นด้ายไนล่อนแต่ถ้าเป็นด้าย PE มันจะดีกว่านี้มาเห็นชัดกว่านี้นะครับมันก็ ใช้ด้ายไนล่อนก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับด้ายไนล่อนนี้มันเหมาะสำหรับเย็บเดี่ยวนะครับเย็บแพ็คมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ดีที่สุดก็คือเย็บเดี่ยวนะครับเป็นด้ายไนล่อนนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม